ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่านโลกก่อนนอนพอดแคสต์ Open a book, open the world, and open your dreams.
เคยไหมครับ ที่คุณมีไอเดียอะไรบางอย่างผุดขึ้นมาในหัว มันอาจจะเป็นไอเดียธุรกิจเล็กๆ โครงการใหม่ๆ ในที่ทำงาน หรือแม้แต่การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตครั้งใหญ่ ไอเดียนั้นส่องสว่างอยู่ในความคิดทำให้คุณตื่นเต้นจนหัวใจเต้นแรง แต่ทันทีที่คุณรวบรวมความกล้า และเล่าให้ใครสักคนฟัง สิ่งที่คุณได้กลับมาอาจเป็นเพียงความเงียบ สายตาที่ว่างเปล่า หรือเลวร้ายที่สุด คือคำพูดที่ตัดรอนทุกความหวัง มันจะไม่มีวันได้ผลหรอก That will never work คำพูดสั้นๆ ประโยคนี้มีพลังทำลายล้างที่น่ากลัวนะครับ มันเหมือนกับน้ำเย็นที่สาดเข้ามาดับกองไฟที่กำลังลุกโชน มันไม่ได้โจมตีแค่ตัวไอเดีย แต่มันโจมตีลึกลงไปถึงตัวตนและความเชื่อมั่นของเรา มันปลุกเสียงวิจารณ์ในหัวของเราให้ดังขึ้น ถามซ้ำๆว่า เราคิดไปเองหรือเปล่า หรือว่าเรากำลังจะทำอะไรโง่ๆลงไป ความกล้าหาญที่เคยมีก็ค่อยๆ หดหายไป เหลือไว้เพียงความกลัวที่จะล้มเหลว และความลังเลสงสัย ค่ำคืนนี้เราจะย้อนเวลากลับไปในช่วงปลายทศวรรษที่ 1990 ยุคที่เสียงโมเด็ม dial-up ยังคงดังอยู่ในบ้านหลายหลัง อินเทอร์เน็ตเป็นเรื่องใหม่ที่น่าตื่นเต้น แต่ก็ยังเชื่องช้า Amazon ยังเป็นเพียงร้านขายหนังสือออนไลน์ และอาณาจักรแห่งความบันเทิง ถูกปกครองโดยยักษ์ใหญ่ที่ชื่อว่า Blockbuster ที่มีร้านเช่าวีดีโอเทปสีน้ำเงินเหลืองอยู่แทบทุกมุมเมือง ในโลกใบนั้น การจะบอกว่า ฉันจะสร้างธุรกิจให้เช่าหนังผ่านไปรษณีย์เป็นเรื่องที่แทบจะถูกหัวเราะเยาะ เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของบริษัทหนึ่ง ที่ไม่ได้เกิดมาจากไอเดียที่สมบูรณ์แบบ แต่เกิดมาจากซากปรักหักพังของไอเดียแย่ๆ นับสิบ เป็นบริษัทที่เกือบจะต้องขายตัวเองในราคา 50 ล้านดอลลาร์ให้กับคู่แข่งที่ใหญ่ที่สุด แต่กลับถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย เรื่องราวนี้อยู่ในหนังสือที่ชื่อว่า That Will Never Work: The Birth of Netflix and the Amazing Life of an Idea หรือไอเดียนี้ไม่มีวัน work กำเนิด Netflix และชีวิตอันน่าอัศจรรย์ของหนึ่งความคิด ซึ่งเขียนโดย Marc Randolph ผู้ร่วมก่อตั้งและ CEO คนแรกของ Netflix ชายผู้เป็นหัวใจแห่งความคิดสร้างสรรค์ และจิตวิญญาณของผู้ประกอบการที่แท้จริง เรื่องราวของ Netflix ที่เรารู้จักกันในวันนี้ คือมหาอำนาจแห่งวงการ streaming ที่เปลี่ยนแปลงวิถีการเสพสื่อของเราไปตลอดกาล แต่เรื่องราวที่เราจะเล่าในคืนนี้ ไม่ใช่เรื่องของความสำเร็จที่สวยหรู แต่เป็นเรื่องราวเบื้องหลังที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การลองผิดลองถูก และที่สำคัญที่สุด คือการยืนหยัดต่อสู้กับคำว่า เป็นไปไม่ได้ครับ นี่คือบทเรียนล้ำค่าสำหรับทุกคนที่มีความฝัน แต่กำลังหวาดกลัวต่อคำวิจารณ์เหล่านั้น เรื่องราวทั้งหมดไม่ได้เริ่มต้นในห้องประชุมที่หรูหรา หรือใน Silicon Valley ที่เต็มไปด้วยนักลงทุน แต่เริ่มต้นขึ้นในรถยนต์ Chrysler Town and Country ครับ ทุกๆเช้า Marc Randolph ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดทางตรงและผู้ประกอบการโดยสายเลือด จะขับรถจากบ้านที่เมืองซานตาครูซไปรับเพื่อนร่วมงานของเขา Reed Hastings อัจฉริยะด้านคณิตศาสตร์และวิศวกรซอฟต์แวร์ ผู้เปี่ยมด้วยตรรกะ เพื่อเดินทางไปยังบริษัทซอฟต์แวร์ชื่อ Pure Atria ที่พวกเขาทำงานอยู่ด้วยกัน การเดินทางที่ยาวนานไปกลับหลายชั่วโมงนี้เอง ได้กลายเป็นห้องทดลองความคิด หรือ Incubator ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ธุรกิจสมัยใหม่ ระหว่างการเดินทางนั้น มาร์คผู้เปี่ยมด้วยพลังความคิดสร้างสรรค์ จะโยนไอเดียธุรกิจใหม่ๆ ออกมาไม่หยุดหย่อน ส่วนรีดผู้ยึดมั่นในเหตุผลและข้อมูล ก็จะรับหน้าที่เป็นคนคอยยิงไอเดียเหล่านั้นให้ตกไป ด้วยคำถามที่เฉียบคม และคำวิจารณ์ที่ตรงไปตรงมา มันคือการจับคู่ที่สมบูรณ์แบบระหว่างนักฝันและนักปฏิบัติ สิ่งที่น่าสนใจคือ ไอเดียส่วนใหญ่ที่มาร์คคิดขึ้นมาในช่วงแรกนั้น มันเป็นไอเดียที่แย่มากครับ พวกเขาเคยใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการพัฒนาแนวคิดแชมพูสั่งทำพิเศษ ลองนึกภาพตามนะครับ เขาจะต้องตัดตัวอย่างเส้นผมของตัวเองใส่ซอง ส่งมาให้บริษัท แล้วทีมงานจะนำไปวิเคราะห์ในห้องแลบเพื่อผลิตแชมพูสูตรเฉพาะบุคคล ส่งกลับไปให้ แค่คิดถึงกระบวนการก็ปวดหัวแล้วใช่ไหมครับ รีดชี้ให้เห็นถึงความซับซ้อนของ supply chain ต้นทุนที่สูงลิ่ว และความยุ่งยากในการทำการตลาด เมื่อไอเดียแชมพูตกไป มาร์กก็เสนอไอเดียใหม่ อาหารสุนัขแบบเฉพาะตัวที่จะปรับสูตรตามสายพันธุ์ น้ำหนักและอายุของสุนัขแต่ละตัว ไอเดียนี้ก็ถูกรีดยิงตกไปอีกครั้ง ด้วยเหตุผลคล้ายๆกัน นั่นคือความซับซ้อนในการผลิตและจัดส่ง บทเรียนแรกที่เราได้เรียนรู้จากมาร์คไม่ใช่การต้องมีไอเดียที่ดีที่สุด แต่คือปริมาณของไอเดียต่างหากครับ เขาเชื่อในการสร้างวัฒนธรรมที่อนุญาตให้ตัวเองและทีมงานมีไอเดียที่แย่ได้อย่างอิสระ เพราะในทุกๆ 10 ไอเดียที่ดูไร้สาระ อาจจะมี 1 ไอเดียที่พอจะมีแวว และในทุกๆ100ไอเดียที่มีแวว อาจจะมี 1 ไอเดียที่สามารถเปลี่ยนโลกได้ กระบวนการนี้คือการกรอง คือการฝึกฝนกล้ามเนื้อแห่งความคิดสร้างสรรค์ให้แข็งแรง
จนกระทั่งวันหนึ่ง เทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า DVD Digital Versatile Disc ได้ถือกำเนิดขึ้น มาร์คตื่นเต้นกับแผ่นดิสก์บางเบา ที่ให้ภาพคมชัดกว่าม้วนวิดีโอเทปขนาดใหญ่อย่างเทียบไม่ติด มันคืออนาคตที่จับต้องได้ แต่ในตอนนั้นมันยังเป็นของเล่นราคาแพงสำหรับกลุ่มคนรักโฮมเธียเตอร์เท่านั้น รีดเองก็ยังคงไม่เชื่อ เขามองว่ามันอาจเป็นแค่กระแสเหมือนกับเลเซอร์ดิสก์ที่เคยผ่านมาแล้วก็ผ่านไป จุดเปลี่ยนที่แท้จริงเกิดขึ้นจากความหงุดหงิดในชีวิตประจำวัน รีดมาเล่าให้มาร์คฟังด้วยความหัวเสียว่า เขาเพิ่งโดนร้าน Blockbuster ปรับเงินไปถึง 40 ดอลลาร์ เพราะคืนหนังเรื่องอพอลโล 13 ที่ยืมมาช้าไป 6 สัปดาห์ เรื่องเล่านี้เป็นตำนานที่หลายคนอาจเคยได้ยิน แต่มันคือตัวจุดประกายที่แท้จริง ในหัวของมาร์คผู้ซึ่งหมกมุ่นกับการหาผลิตภัณฑ์ที่สามารถจัดส่งทางไปรษณีย์ได้มาตลอดการเดินทาง ความคิดสองอย่างที่ดูไม่เกี่ยวกัน ก็วิ่งเข้ามาชนกันอย่างจัง 1. คือความเจ็บปวดของผู้บริโภคจากค่าปรับของร้านเช่าวิดีโอ และ 2. คือคุณสมบัติทางกายภาพของ DVD ที่มันทั้งบางและเบา ทันใดนั้นเองคำถามที่ยิ่งใหญ่ก็ผุดขึ้นมาในหัวของเขา จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราให้คนเช่า DVD ผ่านทางไปรษณีย์ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องมีค่าปรับ ไม่ต้องขับรถไปคืน มันคือไอเดียที่ดูเรียบง่าย แต่ในยุคนั้นมันคือการท้าทายยักษ์ใหญ่อย่าง Blockbuster เมื่อไอเดียเช่า DVD ทางไปรษณีย์ผุดขึ้นมา สัญชาตญาณของคนส่วนใหญ่อาจจะรีบไปเขียนแผนธุรกิจหนาเป็นร้อยหน้าทำสไลด์นำเสนอสวยๆ แล้วออกไปหานักลงทุน แต่ Marc Randolph ไม่ได้ทำแบบนั้น เขาเข้าใจในสัจธรรมข้อหนึ่งของผู้ประกอบการ นั่นคือไอเดียที่อยู่ในหัวของคุณยังไม่มีค่าอะไรเลย จนกว่ามันจะถูกพิสูจน์ในโลกแห่งความเป็นจริง ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของแนวคิดนี้ ไม่ใช่เรื่องการตลาดหรือการแข่งขัน แต่เป็นคำถามพื้นฐานที่สุดที่หลายคนมองข้าม แผ่น DVD ที่บอบบางจะสามารถรอดชีวิตจากการเดินทางผ่านระบบไปรษณีย์ของสหรัฐอเมริกาได้หรือไม่ ดังนั้นแทนที่จะถกเถียงกันเป็นวันๆ มาร์คตัดสินใจทำในสิ่งที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุด เขาทำการทดลอง เขาเดินออกจากออฟฟิศในบ่ายวันนั้น ขับรถไปที่ร้านขายแผ่นเสียงและซีดีมือสองในเมืองซานตาครูซ เขารื้อหาแผ่นซีดีราคาถูก เพราะตอนนั้นยังหาซื้อ DVD ได้ยาก และหยิบอัลบั้มรวมเพลงของแพทซี่คลายนักร้องคันทรีระดับตำนานขึ้นมา จากนั้นเขาเดินไปที่ร้านขายเครื่องเขียน และเลือกซื้อซองจดหมายสีชมพูสดใสสำหรับส่งการ์ดอวยพรวันเกิด มันไม่ใช่ซองกันกระแทก ไม่มีการปกป้องใด ๆ เป็นพิเศษ เขาใส่แผ่นซีดีลงไปในซอง ปิดผนึก ติดสแตมป์32 เซน แล้วจ่าหน้าซองถึงบ้านของตัวเองที่อยู่ห่างออกไปไม่กี่ช่วงตึก เขากลับมาที่รถและขับไปที่ตู้ไปรษณีย์สีน้ำเงินที่ตั้งอยู่หน้าทำการไปรษณีย์ เขาหยุดรถสักครู่ มองซองจดหมายสีชมพูในมือ มันคือตัวแทนของความฝัน อนาคต และความเป็นไปได้ทั้งหมด เขาสอดมันเข้าไปในช่องรับจดหมาย และได้ยินเสียงตุ๊บเบาๆ เมื่อมันตกลงไปรวมกับจดหมายฉบับอื่นๆ มาร์คเล่าว่า 24 ชั่วโมงต่อมาคือหนึ่งในการรอคอยที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของเขา เขาพยายามทำงานตามปกติ แต่ในใจก็คิดวนเวียนอยู่กับซองจดหมายสีชมพูนั้น จะเป็นอย่างไรถ้ามันไปถึงในสภาพแตกละเอียดเป็นเสี่ยงๆ หรือถ้ามันไปไม่ถึงเลย ไอเดียที่เขาตื่นเต้นที่สุดในชีวิต อาจจะต้องจบลงเพราะการทดลองง่ายๆนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อบุรุษไปรษณีย์มาส่งจดหมายที่บ้าน ภรรยาของเขาก็โทรหาเขาที่ออฟฟิศ มาร์ค มีจดหมายหน้าตาแปลกๆ ส่งมาถึงคุณนะ มันเป็นซองสีชมพู หัวใจของเขาเต้นแรง เปิดดูสิ ข้างในเป็นยังไงบ้าง ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่ภรรยาของเขาจะตอบกลับมาว่า มันเป็นซีดีเพลง อยู่ในสภาพสมบูรณ์ดี ไม่มีรอยขีดข่วนเลย วินาทีนั้นเองครับ คือวินาทีที่ Netflix ได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างแท้จริง ไม่ใช่ในห้องประชุม ไม่ใช่ในสเปรดชีต แต่เกิดจากการทดลองเล็กๆ ที่ใช้เงินไม่ถึง 5 ดอลลาร์ ซึ่งได้พิสูจน์แล้วว่า สมมุติฐานที่เสี่ยงที่สุดของธุรกิจนี้ มันเป็นไปได้ นี่คือหัวใจของหลักการ Lean Startup ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ในปัจจุบัน สร้าง วัดผล เรียนรู้ ในรูปแบบที่เรียบง่ายและบริสุทธิ์ที่สุด หลังจากการทดลองแพทซี่คลายประสบความสำเร็จ มาร์คและรีดก็ตัดสินใจเดินหน้าเต็มกำลัง พวกเขาก่อตั้งบริษัทขึ้นในเดือนสิงหาคมปี 1997 ด้วยเงินทุนเริ่มต้นจาก Reed Hastings และหาออฟฟิศแห่งแรกได้ ซึ่งเคยเป็นห้องประชุมของธนาคารในเมืองเล็กๆ ชื่อ Scotts Valley ช่วงเวลาต่อจากนี้คือความโกลาหลของการสร้างธุรกิจจากศูนย์อย่างแท้จริง พวกเขาต้องสร้างเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซแห่งแรกของโลกที่ให้บริการเช่า DVD ซึ่งหมายความว่าการสร้างฐานข้อมูลของหนังทุกเรื่องที่มีการผลิตออกมาในรูปแบบ DVD พวกเขาต้องออกแบบระบบโลจิสติกหลังบ้าน เพื่อจัดการกับการส่งและรับคืน DVD นับพันแผ่นต่อวัน ที่ท้าทายที่สุดคือการเจรจากับสตูดิโอภาพยนตร์ยักษ์ใหญ่ในฮอลลีวูด ซึ่งในตอนนั้นยังไม่เข้าใจโมเดลธุรกิจของเขา และไม่ยอมขายแผ่น DVD ให้ในราคาขายส่ง ทำให้ Netflix ต้องยอมซื้อ DVD ในราคาขายปลีกเหมือนกับลูกค้าทั่วไป ซึ่งกัดกลิ่นกำไรของบริษัทอย่างมหาศาล
ในที่สุดวันเปิดตัวเว็บไซต์ netflix.com ก็มาถึงในวันที่ 14 เมษายน 1998 ทีมงานทุกคนมารวมตัวกันในออฟฟิศเล็กๆ ด้วยความตื่นเต้น แต่เพียงไม่กี่นาทีหลังจากเปิดให้บริการเว็บไซต์ก็ล่ม เกิดความโกลาหลขึ้นทันที ทีมงานต้องทำงานกันอย่างบ้าคลั่งตลอดทั้งคืนเพื่อแก้ไขปัญหา มันคือบทเรียนแรกที่พวกเขาได้เรียนรู้ว่า ในโลกของ startup ไม่มีอะไรที่จะเป็นไปตามแผนที่วางไว้ ทุกวันคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แม้เว็บไซต์จะกลับมาใช้งานได้ แต่พวกเขาก็ต้องเผชิญกับความจริงที่เจ็บปวดกว่านั้น นั่นคือกระแสเงินสด หรือที่ในวงการ startup เรียกว่า burn rate บริษัทกำลังเผาเงินทิ้งในอัตราที่น่าตกใจ ทุกๆเดือนรายจ่ายสูงกว่ารายรับมหาศาล พวกเขาเหมือนกับรถที่น้ำมันกำลังจะหมดลงทุกขณะ ภายในปี 2000 สถานการณ์ก็ย่ำแย่ถึงขีดสุด Netflix อยู่บนปากเหวของการล้มละลาย พวกเขาต้องการเงินทุนก้อนใหญ่อย่างเร่งด่วนเพื่อต่อลมหายใจ และในภาวะที่สิ้นหวังนั่นเอง พวกเขาก็มองเห็นทางรอดเพียงทางเดียว นั่นคือการก้มหัวให้กับยักษ์ใหญ่ที่พวกเขาตั้งใจจะมาโค่นล้ม ลองจินตนาการถึงความรู้สึกของมาร์คและรีดบนเครื่องบินที่มุ่งหน้าสู่เมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส ที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ Blockbuster นะครับ พวกเขาไม่ได้เดินทางไปในฐานะคู่แข่งที่เท่าเทียม แต่ไปในฐานะผู้ที่กำลังจะยอมแพ้ พวกเขากำลังจะไปเสนอขายลูกที่พวกเขาสร้างมากับมือ เพราะไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว Blockbuster ในปี 2000 คือมหาอำนาจที่ไม่มีใครเทียบได้ มีร้านสาขาเกือบ 9,000 แห่งทั่วโลก มีรายได้หลายพันล้านดอลลาร์ และเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอเมริกัน การเดินเข้าไปในสำนักงานใหญ่ของพวกเขา เปรียบเสมือนการเดินเข้าสู่ปราสาทของราชาผู้ครองบัลลังก์ แผนของพวกเขาคือ เสนอขาย Netflix ให้ Blockbuster ในราคา 50 ล้านดอลลาร์ และทีมของพวกเขาจะเข้าไปเป็นหัวหอกในการสร้างธุรกิจออนไลน์ภายใต้แบรนด์ blockbuster.com มันเป็นข้อเสนอที่ดูสมเหตุสมผลมากในเวลานั้น มันคือการรวมพลังระหว่างยักษ์ใหญ่แห่งโลกออฟไลน์ และผู้บุกเบิกแห่งโลกออนไลน์ มาร์คเล่าถึงบรรยากาศในห้องประชุมว่ามันตึงเครียดและน่าเกรงขาม ทีมผู้บริหารของ Blockbuster นำโดย CEO จอห์นแอนทิโอโคนั่งอยู่อีกฝั่งของโต๊ะด้วยท่าทีที่เฉยเมยและไม่แยแส Reed Hastings เริ่มต้นนำเสนอแผนอย่างมืออาชีพ เขาฉายภาพอนาคตที่ธุรกิจเช่าหนังจะย้ายไปอยู่บนโลกออนไลน์ และนี่คือโอกาสที่ Blockbuster จะก้าวเข้าไปเป็นผู้นำก่อนใคร หลังจากนำเสนอจบลง จอห์นแอนทิโอโคก็เอนตัวมาข้างหน้าเล็กน้อย และถามคำถามที่แสดงให้เห็นว่าเขาไม่เข้าใจหรือไม่สนใจในสิ่งที่ Netflix กำลังทำเลยแม้แต่น้อย แต่คำถามที่ชี้ชะตาก็คือตอนที่เขาถามเกี่ยวกับโมเดลธุรกิจ รีดอธิบายโมเดลการสมัครสมาชิก และข้อเสนอขายกิจการในราคา 50 ล้านดอลลาร์ ความเงียบเข้าปกคลุมห้องประชุม ก่อนที่แอนทิวอโคจะเผยรอยยิ้มที่มุมปาก และแทบจะหลุดหัวเราะออกมา มาร์คเล่าว่ามันเป็นภาพที่เขาจะไม่มีวันลืม ผู้บริหารระดับสูงของ Blockbuster มองหน้ากันเหมือนกับว่ากำลังฟังเรื่องตลกที่ไร้สาระที่สุด การเจรจาจบลงอย่างรวดเร็ว ข้อเสนอนั้นถูกปฏิเสธอย่างไม่ไยดี
การเดินทางกลับแคลิฟอร์เนียในวันนั้น คือช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของบริษัท มาร์คและรีดแทบไม่ได้คุยกันเลยตลอดการเดินทาง ความฝันของพวกเขาพังทลายลงตรงหน้า แต่ท่ามกลางความผิดหวังนั่นเองครับ ที่บางสิ่งบางอย่างได้เกิดขึ้น ความพ่ายแพ้ในวันนั้นได้ปลดปล่อยพวกเขาจากความคิดที่จะหาทางลัดหรือหาคนมาช่วย มันเป็นช่วงเวลาเผาสะพานที่บังคับให้พวกเขารู้ว่าต้องสู้เพื่อความอยู่รอดด้วยตัวเองเท่านั้น ไม่มีแผนสำรองอีกต่อไป การถูกปฏิเสธครั้งนั้นไม่ได้ฆ่า Netflix แต่มันได้มอบชีวิตใหม่ให้กับเขา เมื่อกลับมาจากดัลลัสด้วยความบอบช้ำ ทีมงาน Netflix ก็กลับมาสู่กระดานวางแผนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ด้วยความมุ่งมั่นที่แตกต่างออกไป พวกเขาต้องคิดค้นบางอย่างที่จะเปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิง และนวัตกรรมนั้นก็คือ การยกเลิกโมเดลการเช่าเป็นครั้งคราวที่มีค่าปรับซ่อนอยู่ทิ้งไป และทุ่มเททุกอย่างกับโมเดลการสมัครสมาชิกรายเดือน Subscription ที่ลูกค้าสามารถเช่า DVD ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ครั้งละ 3 เรื่อง ไม่มีวันกำหนดส่ง และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีค่าปรับ no late fees นี่คือการโจมตีจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุด และน่ารำคาญที่สุดของ Blockbuster โดยตรง มันคือการเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทกับลูกค้า จากผู้ให้บริการที่คอยจ้องจะปรับเงิน มาเป็นเพื่อนที่มอบความบันเทิงให้อย่างไม่จำกัด มันเป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงอย่างยิ่ง แต่สุดท้ายแล้วมันคือสิ่งที่ทำให้ Netflix ชนะสงคราม และในขณะที่บริษัทกำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด Marc Randolph ก็ต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยากที่สุดในฐานะผู้ก่อตั้ง เขาตระหนักว่าตัวเขาเองคือนักเริ่มต้น starter เขารักความโกลาหลของการสร้างสิ่งใหม่จากศูนย์ เขาสนุกกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและการลองผิดลองถูก แต่เมื่อบริษัทเติบโตจนมีพนักงานหลายร้อยคน และมีโครงสร้างที่ซับซ้อนขึ้น ทักษะที่จำเป็นในการนำองค์กรก็เปลี่ยนไป มันต้องการนักขยายกิจการ Scaler ผู้ที่เก่งกาจในด้านการวางระบบ การบริหารจัดการและการสร้างองค์กรให้ยั่งยืน ซึ่งนั่นคือตัวตนของ Reed Hastings ด้วยความเข้าใจในตัวเองอย่างลึกซึ้ง และการเห็นแก่ประโยชน์ของบริษัทมากกว่าอีโก้ส่วนตัว มาร์คจึงตัดสินใจก้าวลงจากตำแหน่ง CEO และส่งมอบตำแหน่งนั้นให้กับรีด มันคือการกระทำที่แสดงถึงวุฒิภาวะ และความเป็นผู้นำที่หาได้ยาก เขายังคงทำงานในบริษัทต่ออีกระยะหนึ่ง ในตำแหน่งผู้ดูแลฝ่ายผลิตภัณฑ์ ก่อนจะอำลาบริษัทที่เขาสร้างมากับมือในปี 2003 เพื่อออกไปเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่
เรื่องราวของมาร์คสอนเราในบทเรียนสุดท้ายที่สำคัญยิ่ง นั่นคือ ความสำเร็จที่แท้จริงของผู้ก่อตั้ง อาจไม่ใช่การอยู่กับบริษัทไปตลอดกาลแต่คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรจะปล่อยวาง เพื่อให้สิ่งที่เรารักได้เติบโตไปในเส้นทางที่ดีที่สุด เรื่องราวจากหนังสือ That Will Never Work คือมหากาพย์ของผู้ประกอบการที่ครบทุกรสชาติ มันคือบทพิสูจน์ว่าไอเดียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก หลายๆ ครั้งก็เริ่มต้นมาจากคำสบประมาท มันสอนให้เราเห็นคุณค่าของการลงมือทำการทดลองเล็กๆ เพื่อพิสูจน์ความเป็นไปได้ แทนที่จะจมอยู่กับแผนการที่สวยหรู แต่ยังไม่เคยถูกทดสอบ มันแสดงให้เราเห็นว่าการถูกปฏิเสธที่เจ็บปวดที่สุด อาจกลายเป็นพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผลักดันให้เราค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง และสุดท้ายมันย้ำเตือนเราว่า ความเป็นผู้นำที่แท้จริงนั้น รวมถึงการรู้จักตัวเอง และความกล้าหาญที่จะหลีกทางเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ก่อนที่เราจะหลับตาลงในคืนนี้ ผมอยากให้คุณลองนึกถึงไอเดียหนึ่งในชีวิตของคุณ ไอเดียที่คุณอาจจะเคยเล่าให้ใครฟัง แล้วถูกปฏิเสธ หรืออาจจะเป็นไอเดียที่คุณไม่เคยกล้าแม้แต่จะเอ่ยมันออกมาดังๆ เพราะเสียงในหัวของคุณเองที่คอยบอกว่ามันจะไม่มีวันได้ผลหรอก ลองคิดดูสิครับว่า การทดลองแพทซี่คลายของคุณคืออะไร อะไรคือการกระทำที่เล็กที่สุด ง่ายที่สุด และใช้เงินน้อยที่สุด ที่คุณสามารถทำได้ในวันพรุ่งนี้ ไม่ใช่เพื่อเปิดตัวธุรกิจ แต่เพื่อทดสอบสมมุติฐานที่เสี่ยงที่สุดของไอเดียนั้น เพื่อดูว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ และผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามเดิม เพื่อให้คุณได้นำไปไตร่ตรองกับตัวเองอย่างเงียบๆครับ ไอเดียอะไรในชีวิตคุณ ที่คุณยังไม่กล้าลอง เพราะกลัวว่ามันจะไม่มีวันได้ผล สำหรับคืนนี้ขอให้คุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ และขอให้ความฝันของคุณจงแข็งแกร่งกว่าทุกคำวิจารณ์ ราตรีสวัสดิ์ครับ
You've been listening to Read the World at Bedtime. Subscribe now and join us again in the next episode. Good night.